พี่น้องคะสำหรับไลฟ์นี้สำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์นำเสนอเรื่องราวความน่ารักของ พี ยู นั่นก็คือน้องยูกิไหทองคำกับพี่พีพีพีรชานะคะ ที่เป็นอีหยังที่แบบเห็นแล้วอดเอ็นดูบ่ได้อะพี่น้องคะที่ผู้ชายขี้อายคนหนึ่งแต่มีความพยายามเพื่อคนที่ตัวเองรักพี่น้อง คือพีพีเนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้อายพี่น้องเป็นคนที่ไม่กล้าเลย แต่คลิปนี้พี่น้องคะยายสิทธิ์เห็นความพยายามความตั้งใจของพีพีนะคะที่เพิ่นออกมาร้องเพลงคู่นะคะ กับไลฟ์ อี พี ที่หนึ่งของ พี ยู นะคะ พี่น้องเป็นคลิปที่น่ารักมากๆ เห็นแล้วเฮาเห็นความตั้งใจของอ่าพีพีนะคะทำให้เฮาทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนพี่น้องคะเห็นแล้วต่างก็เอ็นดูในความน่ารักของพีพีนะคะพี่น้อง ซึ่งขอบอกว่าน้องพีพีเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าร้องเพลงนะคะ แต่มีคนเข้าไปให้กำลังใจคือเยอะมากๆพี่น้องคะแฟนคลับ เอฟ ซี ของพีพีนะคะ เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะ พีพีตั้งใจร้องเพลงมากค่ะ น่ารักจังเลย พี ยู นะคะพี่น้อง นี่คือ เอฟ ซี คนที่สนับสนุนคู่นี้พี่น้องคะซึ่งขอบอกว่าตอนนี้นะคะสำหรับน้องยูกิไหทองคำกับน้องพีพีพีเป็นอีหยังที่กำลังออกมาแบบเปิดตัวอย่างสวยงามเป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งของวงการนะคะ ที่มีหลายๆคนสนับสนุน มีกลุ่มบ้านฮัก มีกลุ่ม พี ยู ที่สนับสนุนให้กำลังแรงใจให้การสนับสนุนนะคะสำหรับคู่นี้เป็นอย่างมากพี่น้องคะหลังจากที่หวนกลับขึ้นมารอบนี้ทำเอาฟินหนักมากทำเอาทุกอย่างชัดเจนขึ้นพี่น้องคะเห็นรอยยิ้มของลูกสาวของบ้านพวกเรานะคะ น้องยูกิไหทองคำนะคะ ที่มีรอยยิ้มที่มีความสุข เห็นความน่ารักของยูกิไหทองคำที่เพิ่นรู้สึกได้ทางรอยยิ้มและสายตาทำให้เราแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะกะต่างก็มีความสุขไปด้วยนะคะ กับความรักครั้งใหม่ของน้องยูกิไหทองคำนะคะ ตอนนี้ก็คือมีความสุขกับตรงนี้ แล้วก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ อนาคตข้างหน้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องคะแต่ตอนนี้บอกเลยว่าหลายๆคนสนับสนุนให้กำลังแรงใจสำหรับคู่นี้นะคะ น้องยูกิกับน้องพีพีนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มีอ่า เอฟ ซี นะคะ เข้ามาบอกว่าไลฟ์นี้ทำเอาให้เห็นถึงความตั้งใจของผู้ชายขี้อายคนหนึ่งที่ทำในสิ่งที่เขาไม่กล้าเพื่อคนอีกคนหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้องอ่าขี้อายมากเขินเขินจามตลอดเลยว่าซั่นพี่น้องคะ เอฟ ซี เพิ่นว่าคือน้องเขินอายร้องเพลงก็ น้องยูกิเขามืออาชีพอยู่แล้วนะเขาก็คอยประคับประคองกันพี่น้องคะเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ น่ารักมากเลยจ้าชายพีเอ็นดูความพยายามร้องเพลงสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าน่ารักมากเลยจ้าชายพีเอ็นดูความพยายามร้องเพลงเพื่อน้องสุดยอดมากเลยจ้า อืมพี่น้อง ร้องเพลงเก่งแล้วพยายามอีกนิดเดียวเองนี่คือ เอฟ ซี ที่น่ารัก ของ พี ยู นะคะพี่น้องคะนี่คือ เอฟ ซี ตัวอย่าง การที่เราสนับสนุนศิลปินที่เราชื่นชอบไม่แปลกพี่น้องคะการที่คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจคนเฮาบ่ได้เก่งมาแต่เกิดดอกพี่น้องความพยายาม ทำในสิ่งที่ คิดว่าเรามีความสุขทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำเพื่อคนที่เรารักนะคะนั่นคือภาพที่น่าเอ็นดูมากๆของพีพีนะคะพี่น้องคะถ้าน้องได้ฝึกร้อง ก็เก่งแล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่เกินความตั้งใจ สนับสนุน พี ยู ค่ะนะคะพี่น้อง นี่คือเราบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ยายสิทธิ์บอกตะไดแล้วพี่น้องคะยายสิทธิ์พูดตลอดว่า กลุ่มบ้านฮักของน้องยูกิไหทองคำเนี่ยเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นบ้านรักเป็นบ้านฮักทีหลังใหญ่เป็นบ้านฮักทีเอ็นดู น้องยูกิไหทองคำไม่ว่าน้องจะล้มมากี่ครั้งแต่ก็มีครอบครัวที่อบอุ่นประคับประคองสนับสนุนทำให้ยูกิไหทองคำเป็นแมวเก้าชีวิตที่ลุกขึ้นสู้ได้ตลอดอ่ะพี่น้อง ต้องยอมรับจริงๆสำหรับน้องยูกิไหทองคำเป็นอะไรที่ มีบุญวาสนาเป็นอย่างที่มี แรงผลักดันอยู่ตลอดนะคะและตอนนี้พี่น้องคะสำหรับ ยูกิไหทองคำนะคะเป็นอีหยังที่น่าภาคภูมิใจกับน้องยูกิกับทางคุณแม่อุ้มด้วยนะคะสำหรับ กาแฟนะคะที่ น้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นเจ้าของด้วยนะคะสำหรับกาแฟอุ้มหะอุ้มรักนะคะพี่น้องคะเป็นกาแฟที่ตอนนี้ เป็นอีหยังที่ดังมากๆเป็นอีหยังที่มาแรงมากๆสำหรับ กาแฟอุ้มรักนะคะพี่น้องคะแล้วตอนนี้ทางด้านเพจของยูกิไหทองคำทองคำได้ออกมาโพสต์แบบนี้บอกว่าป๊าด น้ำตาจะไหลขอบคุณค่าคอมมิชชั่นเดือนนี้ของกาแฟอุ้มรัก นะคะพี่น้องคะหกหลักเลยพี่น้องคือสุดยอดมากๆสำหรับ ค่าคอมมิชชั่นของเดือนนี้ของกาแฟอุ้มรักนะคะพี่น้องคะเป็นนี่อย่างที่มาแรงเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากๆถือว่าประสบผลสำเร็จประสบความสำเร็จมากๆกับผลิตภัณฑ์กาแฟอุ้มรักของแม่อุ้มกับน้องยูกิไหทองคำนะคะซึ่งขอบอกว่าน้องยูกิไหทองคำตอนนี้ก็คือเป็นซุปเปอร์สตาร์มหาชนเป็นอีหยังที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ให้กำลังแรงใจสนับสนุนน้องนะคะถื ก้าวกระโดดมากๆ เป็นอะไรที่ตอนนี้ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของ ของค่ายไหทองคำนะคะสำหรับน้องยูกิไหทองคำบ่ว่าสิเป็นหลายๆอย่างที่เขามาในชีวิตน้องตอนนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้น้องเบิกบานทำให้เราได้เห็นรอยยิ้มของยูกิไหทองคำนะคะ พี่น้องคะถือว่าสมแล้วกับยูกิไหทองคำที่น้องมีวันนี้ เพราะน้องสู้ชีวิตเหลือเกิน ผ่านอะไรมามากมายก่ายกองสำหรับยูกิไหทองคำจนมาถึงวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จสำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ คนที่เคยสนับสนุนน้องยูกิไหทองคำนะคะ สนับสนุนคู่ พี ยู บ่ว่าสิเป็น พีพี พีรชา แล้วก็ยูกิไหทองคำมาในตอนนี้น้องทั้งสองคนกำลังไปได้สวยกำลังเป็นคู่ เขาเอิ่นคู่พี่น้องที่น่ารักก็แล้วกันนะคะให้พี่น้องสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองคนได้ ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขเยสิเชื่อมั่นแบบนั้นว่า ครอบครัวของยูกิไหทองคำก็คือครอบครัวของ พี ยู ตอนนี้เป็นอีหยังที่เบิกบานมากๆสำหรับด้อมทานตะวันของอายูกิไหทองคำกับพีพีพีรชานะคะ พี่น้องคะฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจให้ลูกสาวคนเก่งของพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ